สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ก็มีโปรแกรมหลายคู่ที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งจะมีคู่ไหนที่จะลงเล่นกันในคืนนี้บ้าง เรามาเช็คโปรแกรมการแข่งขันของค่ำคืนนี้กันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่วันนี้จะมีลงเล่นกันอีก สี่ คู่ครับ โดย สาม คู่แรกจะเริ่มฟาดแข่งกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรง คู่แรกจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตัน ต่อมาจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดจะพบกับแอสตันวิลล่า และอาร์เซนอลจะรับการมาเยือนของไบรตัน และคู่สุดท้ายจะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่จะเป็นการพบกันของลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งคู่นี้จะเริ่มฟาดแข่งกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งคืนนี้จะมีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีก สาม คู่ครับ โดยเริ่มจากเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นไฟบุกจะเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี โคโลน ต่อมาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นจ่าฝูงไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต และคู่สุดท้ายจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านรับมือกับสตุตการ์ด ซึ่งคู่นี้จะลงเล่นกันในเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันกัน ห้า คู่ครับ โดยคู่แรกจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจะเป็น เอ ซี มิลานจะเปิดบ้านพบกับมอนซา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงจะลงเล่นพร้อมกัน สอง คู่ ซึ่งจะเป็นฟิออเรนติน่าจะพบกับเฮลัสเวโรนา และอูดิเนเซ่จะพบกับซาซูโอโล เวลาเที่ยงคืน จะเป็นโบโลญญาจะพบกับโรมา และคู่สุดท้าย ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีจะเป็นลาซิโอจะเปิดบ้านพบจ่าฝูงอินเตอร์มิลานครับ มาดูกันต่อที่โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งวันนี้ก็มีโปรแกรมการแข่งขันกันอีก สี่ คู่ คู่แรกจะเป็นยูดีอัลเมเรียจะพบกับเรอัลมายอร์กาในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรง คู่ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีจะเป็นเรอัลโซเชียดัดจะพบกับเรอัลเบติส เวลาเที่ยงคืน สามสิบนาทีก็จะเป็นลาสพามัสพบกับคาดิส และคู่สุดท้ายจะเป็นเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านพบกับบิยาเรอัล คู่นี้จะเริ่มแข่งขันในเวลาตีสามตรงครับ มากันที่โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ โดยวันนี้มีโปรแกรมการแข่งขันกัน หก คู่ โดยเริ่มจากเวลา สิบเก้านาฬิกาจะเป็นนองจะพบกับแบรส และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงจะเริ่มฟาดแข้งพร้อมกันอีก สาม คู่ โดยจะเป็นตูลูสพบกับแรน ลอริยองพบกับสตาบู และเม็ดจะเปิดบ้านพบกับมงเปลิเย่ครับ มาที่คู่ดึกในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาทีก็จะเป็นโอลิมปิกมาร์เซย์จะพบกับแกลกมงฟุต และคู่สุดท้ายจะเป็นการพบกันของลิวจะรับการมาเยือนของจ่าฝูงปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งคู่นี้จะลงเล่นกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ มากันที่โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์กันครับ ซึ่งคืนนี้ก็จะมีลงแข่งขันกันอีก ห้า คู่ โดยช่วงหัวค่ำเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีจะเป็นอัลเมเรซิตี้จะพบกับวิเทสอาร์เนม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นเฮราเคิลอัลมิโรจะพบกับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม และสปาร์ตารอตเตอร์ดัมจะพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ คู่ต่อมาจะเป็นอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมจะพบกับสโว และคู่สุดท้ายจะเป็นอาแซดอักมาจะพบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนครับ มากันที่โปรแกรมพรีเมราลิก้าโปรตุเกสที่วันนี้มีลงเล่นกัน สี่ คู่ ซึ่งคู่แรกจะเป็นโมเรเรนเซ่จะพบกับปอร์ติโมเนนเซ่ ต่อมาเป็น จี ดี ชาเวตพบคาซาเพีย ฟามาริคาวพบกับเอสโตริล และคู่สุดท้ายจะเป็นสปอร์ติ้งบราก้าจะเปิดบ้านพบกับเบนฟิก้าครับ ข้ามมากันที่โปรแกรมฟุตบอลรีโวไทยลีกกันครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันกัน สาม คู่ โดยคู่แรกจะเป็นโปลิศเทโรจะพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ต่อมาจะเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายเป็นตราด เอฟ ซี จะรับการมาเยือนของจ่าฝูงแบงคอกยูไนเต็ดครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองเยอรมันกันบ้างครับ โดยวันนี้มีลงเล่นกัน สาม คู่ และจะลงเล่นพร้อมกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คู่แรกจะเป็นซังเปาลีจะพบกับเวเฮนวิสบาเดน คู่ต่อมาเป็นคาวสรูพบกับเอเวอร์เบิร์ก และคู่สุดท้ายจะเป็นไอทักบราวชวายจะพบกับไกเซอร์สลาเทิร์นครับ มากันที่โปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลีกันครับ โดยวันนี้มีโปรแกรมลงเล่นกันเพียงคู่เดียว ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างเลสโกจะพบกับแตนานา ซึ่งคู่นี้เริ่มแข่งขันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ มากันที่โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนกันต่อครับ ซึ่งมีโปรแกรมลงแข่งขันกัน สี่ คู่ โดยคู่แรกจะเป็นอัลกอร์กอนจะพบกับเออิบา ต่อมาจะเป็นเลบานเต้พบอูเอสกา และอมอเรบิต้าพบกับเรอัลซาราโกซา ส่วนคู่สุดท้ายจะเป็นเรซซิ่งเดอเฟอร์เราจะเปิดบ้านพบกับเตเนริเฟ่ครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองกันครับ ซึ่งก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันกัน สี่ คู่ โดยเริ่มจากแพร่ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด ต่อมาเป็นพัทยายูไนเต็ดพบกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี คู่ต่อมาเป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี พบกับจันทบุรี เอฟ ซี และคู่สุดท้ายจะเป็นกระบี่ เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนวันนี้ครับ ซึ่งผลการแข่งขัน ทางเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในเช้าวันถัดไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ